สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาดูการปลูกหญ้านรกจักรพรรดินะคะ นี่ค่ะ การปลูกหญ้านรกจักรพรรดิเราใส่2ท่อนนะคะ ไร่นี้เราใส่แค่2ท่อนนะคะ นี่ค่ะ หญ้านรกจักรพรรดินะคะ โปรตีนสูงนะคะ ทนแล้งทนหนาวนะคะ ปลูกง่ายค่ะ จะบดหรือสับก็ได้นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เราปลูกแปลงนี้เป็นนรกจักรพรรดิทั้งหมดเลยนะคะ
ถ้าพี่กับแม่ปลูกเสร็จปุ๊บต้องให้ถึง
ส่วนอันนี้จะเป็นหญ้าท้ายเขื่อนนะคะ เริ่มมีรากแล้วนะคะหญ้าท้ายเขื่อน แปลงนี้เราปลูกท้ายเขื่อนนะคะ นี่ค่ะ ปลูกท้ายเขื่อน นำแสดงโดยพระเอกเกาหลีนะคะ หันหน้าขึ้นมาดิ
ได้ครับ
ช่วงนี้เราใช้พลังงานเด็กนะคะ เราไม่อยากให้เด็กๆไปมุ่ง อยู่กับการเล่นเกมนะคะ เราก็ใช้เด็กๆมาช่วยปลูกนะคะ ส่วนคนนู้นนะคะ คนเฒ่ากำลังเดินมาคนแก่นะคะ ปลูกหญ้าหวานเพิ่งเสร็จ นี่ค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงท้ายเขื่อนนะคะ เราก็เริ่มปลูกมาใกล้จะครบทุกแปลงแล้วนะคะ เป็นแปลงท้ายเขื่อนกำลังปลูกนี่ค่ะ เราหมักให้รากเกิดนะคะ นี่รากเกิดดีมาก นี่เราก็จะเอาลง ปลูกเลยนะคะ จะตัดปลูกเลยก็ได้ไม่ต้องแช่น้ำไม่ต้องหมักอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเรา ไม่มีเวลาเราก็เลย นี่หน้าใสๆอมชมพูนะคะ ดาราเกาหลีกำลังมาปลูก นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูการปลูก หญ้าอะไรต้องติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้กุ๊กไก่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการทำปุ๋ยให้ลูกค้าได้ดูกันด้วยนะคะ